สำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าคล้ำนะคะ หรือว่าจะมีปัญหาในเรื่องของบอกว่ารักษาฝ้ามานานแล้วนะคะ ก็ยังไม่ดีขึ้นไม่หายขึ้นสักทีหนึ่งนะคะ อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์จากประเทศเกาหลีนะคะ กับนี่เลยค่ะ Miraku Miracle Whitening Cream นะคะ แล้วเขารวมสารสกัดจากทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ มารวมไว้ในกระปุกนี้นะคะ หลังจากที่ทาลงไปเนี่ยนอกจากจะสลายในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำที่ผลิตผิดปกติแล้วนะคะ เขายังช่วยในเรื่องของทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยค่ะสว่างขึ้นนะคะออร่ามากขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนี่เลยค่ะ กับ Miraku Advanced Glow Peptide Capsule Serum นะคะ ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่บอกเลยค่ะว่าที่นักวิจัยชาวเกาหลีนะคะเพิ่งจะค้นพบนั่นก็คือในเรื่องของการที่ทำ innovation ที่แบบว่าใส่เม็ดแคปซูลนะคะ สีทองที่อัดด้วยสารสกัดจาก sunflower นะคะ ที่แน่นๆ เน้นๆ ช่วยในเรื่องของริ้วรอยต่างๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของฝ้ากระนั่นเองค่ะ บอกเลยค่ะว่าทาทั่วผิวหน้าเรานะคะ จะทำให้ผิวหน้าดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของฝ้าที่บอกว่าเนี่ยพี่เป็นฝ้ามานานแล้วอายุ 50 แล้ว 60 แล้วนะคะ อยากให้ลองใช้ของประเทศเกาหลีมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มีปัญหาเรื่องฝ้าอยู่ใช่ไหม ถ้ามีปัญหาเรื่องฝ้านะคะ คุณพี่แนะนำเลยค่ะ กับนวัตกรรมใหม่จากประเทศเกาหลี คลิกลิงก์ตอนนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่ามีโปรลดกว่า 50% นะคะ ของแถมส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วกันค่ะ